พระพุทธบารมีในอดีตเรื่องที่3พระเจ้าเนมิราช พระเจ้าเนมิราชทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมี ผู้ใดเมื่อไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวแล้วไม่รื่นรม ไม่ได้ปีติอันเกิดจากวิเวก ผู้นั้นแม้จะมีโภคสมบัติเสมอด้วยองค์อินทร์ก็ชื่อว่าเป็นคนเข็ญใจเพราะจะได้สุขก็ต่อเมื่ออาศัยผู้อื่น ความเบื้องต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับณพระราชอุทยานอัมพวันของพระเจ้ามัคคะณกรุงมิถิลา เวลาเย็นวันหนึ่งทอดพระเนตรเห็นภูมิประเทศแห่งหนึ่งน่ารื่นรม มีพระประสงค์จะตรัสถึงปุพพจริยาแห่งพระองค์จึงทรงแย้มพระโอษฐ์น้อยๆ เมื่อพระอานนท์ทูลถามถึงเหตุที่ทรงแย้มพระโอษฐ์จึงตรัสบอกว่า สถานที่นี้พระองค์เคยอาศัยเป็นที่เจริญฌานสมัยทรงเป็นมคเทวราชา ภิกษุทั้งหลายขอให้ทรงเล่าเรื่องนั้นจึงตรัสเล่าว่า ต้นวงของพระเจ้าเนมิ ในอดีตกาลณกรุงมิถิลารัฐวิเทหะ พระเจ้ามัคคเทวราชครองกรุงมิถิลา รับสั่งกับช่างกลบกไว้ว่า เมื่อใดเห็นพระเกศางอกให้บอกให้ทรงทราบ ต่อมาเมื่อทรงทราบว่าพระเกศางอกแล้วจึงเอาแหนบทองคำถอนวางไว้บนฝ่าพระหัตถ์ ทอดพระเนตรแล้วทรงสลดพระทัย ทรงมอบราชสมบัติให้พระราชโอรสองค์ใหญ่แล้วเสด็จออกผนวด แต่ไม่ทรงลืมตรัสสั่งแก่พระราชโอรสว่า เมื่อใดเกศางอกให้ออกบวชเช่นเดียวกับพระองค์ ทรงเจริญพรหมวิหารสี่จนได้ฌานเมื่อสิ้นพระชนม์แล้วไปเกิดในพรหมโลก กษัตริย์ที่สืบสันตติวงศ์ต่อจากพระองค์ก็ทรงทำเช่นนั้นเหมือนกัน สืบต่อกันมาเป็นจำนวนมากและเป็นเวลานาน บรรดากษัตริย์เหล่านั้นพระเจ้ามัคคะเทวะเกิดในพรหมโลกก่อนองค์อื่น ทรงพิจารณาว่า วงของพระองค์จะเป็นไปทำนองนี้ต่อไปหรือจะขาดตอน ทรงทราบว่าจะขาดตอน จึงทรงตั้งพระทัยว่า พระองค์จะลงมาถือปฏิสนธิเป็นมนุษย์สืบวงของพระองค์ต่อไป จึงถือปฏิสนธิในพระครรภ์แห่งพระอัครมเหสีของพระราชาในกรุงมิถิลา ทรงพระนามว่าเนมิกุมารซึ่งแปลว่าวงล้อคือสืบวงให้เป็นไปได้ต่อไป เรื่องของเนมิกุมาร เนมิกุมารโพธิสัตว์นั้น ทรงพอพระทัยในการรักษาศีลเจริญภาวนารักษาอุโบสถตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทีเดียว ส่วนพระราชาผู้เป็นพระราชบิดา เมื่อพระเกศางอกแล้วก็เสด็จออกทรงผนวดอยู่ในพระราชอุทยานอัมพวัน สิ้นพระชนม์แล้วไปสู่พรหมโลก พระเจ้าเนมิราชทรงมีพระอัธยาศัยในทานโปรดให้สร้างโรงทาน5 แห่ง คือที่ประตูพระนคร4 แห่งกลางพระนคร1 แห่ง ทรงรักษาศีล5เป็นนิจทรงสมาทานอุโบสถศีลทุก15 วัน และทรงชักชวนมหาชนให้ทำบุญมีการบริจาคทานเป็นต้น ทรงบอกทางสวรรค์ให้และให้มหาชนกลัวภัยในนรก เมื่อประชาชนกระทำตามพระโอวาทของพระองค์แล้ว สิ้นชีพแล้วไปเกิดในสวรรค์กันเป็นส่วนมาก นรกเป็นประดุจว่างเปล่า ทวยเทพสรรเสริญ ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเนมิราชแล้วไปเกิดในสวรรค์เป็นจำนวนมาก วันหนึ่งประชุมกันณสุธรรมสภากล่าวสรรเสริญคุณของพระโพธิสัตว์ว่า เพราะได้อาศัยคำสั่งสอนของท่านจึงได้มาเกิดในสวรรค์ เสวยสุขสมบัติอันเป็นทิพย์ แม้ในโลกมนุษย์มหาชนก็สรรเสริญเช่นเดียวกัน เมื่อพระเจ้าเนมิราชบำเพ็ญทานเป็นอันมากอยู่นั้น วันหนึ่งทรงดำริว่า ระหว่างทานกับพรหมจรรย์อย่างไหนมีอานิสงส์มากกว่า ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบข้อสงสัยของพระเจ้าเนมิราชแล้ว เสด็จมาปรากฏพระองค์ณเบื้องพระพักตร์แห่งจอมชนแห่งรัฐวิเทหะ มีรัศมีรุ่งโรจน์ พระเจ้าเนมิราชทรงตกพระทัยแต่เมื่อท้าวสักกะทรงปลอบให้หายกลัวแล้วและทรงอนุญาตให้ตรัสถามข้อสงสัย พระเจ้าเนมิราชจึงทูลถามว่า ทานกับพรหมจรรย์อย่างไหนมีอานิสงส์มากกว่า พรหมจรรย์มีอานิสงส์มากกว่าทาน ท้าวสักกะตรัสตอบว่า พรหมจรรย์มีอานิสงส์มากกว่าทานแล้วตรัสให้พิสดารออกไปว่า บุคคลเกิดในตระกูลกษัตริย์เพราะพรหมจรรย์อย่างต่ำ เกิดเป็นเทพเพราะพรหมจรรย์อย่างกลาง บริสุทธิ์ได้เพราะพรหมจรรย์อย่างสูง ดังบาลีว่า หีเนนะพรหมจริเยนะขัตติเยอุปัชชติมัชฌิเมนะจะ เทวัตตังอุตเมนะวิสุทธิ ท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาแห่งเนมิราชชาดกนี้ว่า พรหมจรรย์ของพวกเดรัจฉีคือถือศีลพรหมจรรย์ เพียงเว้นจากเมถุนหรือเมถุนวิรัตชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างต่ำ การทำสมาธิจนได้อุปจารฌานชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างกลาง ผู้บำเพ็ญย่อมเกิดเป็นเทวดา การได้สมาบัติ8ชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างสูงผู้บำเพ็ญย่อมเกิดในพรหมโลก คนภายนอกพุทธศาสนาเรียกการได้ฌานนั้นว่าเป็นนิพพาน แต่ในพระพุทธศาสนา ภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์ปรารถนาเป็นเทพพวกใดพวกหนึ่งชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างต่ำเพราะมีเจตนาต่ำ เธอย่อมเกิดในเทวโลกตามที่ปรารถนา เธอผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้วทำสมาบัติได้สมาบัติ8ชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างกลางย่อมบังเกิดในพรหมโลก การที่ภิกษุมีศีลบริสุทธิ์แล้วเจริญวิปัสสนา ทำอรหัตตมรรคให้บังเกิดขึ้นชื่อว่าพรหมจรรย์อย่างสูงสุด เธอย่อมบริสุทธิ์ด้วยพรหมจรรย์อย่างสูงสุดนั้น ท้าวสักกะตรัสว่า พรหมจรรย์มีอานิสงส์มากกว่าทานเป็นร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่า พระราชาในอดีตจำนวนมากได้ให้ทานจำนวนมากแต่ก็เป็นได้เพียงเทพชั้นกามาวจร ได้ความสุขเหมือนความสุขของคนเข็ญใจ สมดังพระพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ใดถ้าไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวแล้วไม่รื่นรมไม่ได้ปีติอันเกิดจากวิเวก ผู้นั้นแม้จะมีโภคสมบัติเสมอด้วยองค์อินก็ชื่อว่าเป็นคนเข็ญใจ เพราะจะได้ความสุขก็ต่อเมื่ออาศัยผู้อื่น ท้าวสักกะตรัสเล่าให้พระเนมิราชโพธิสัตว์ทราบว่า พระองค์เองคือท้าวสักกะได้เคยบำเพ็ญทานมามากในอดีต แต่จะมากเพียงไรก็ไม่อาจข้ามพ้นจากกามภพสู่ภพแห่งพรหมได้ แต่พวกฤาษีทั้งหลายได้บริโภคปัจจัยทายธรรมที่พระองค์ทรงบริจาคแล้วเข้าสู่พรหมโลก การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์จึงมีอานิสงส์มากกว่าทาน แต่อย่างไรก็ตาม ท้าวสักกะได้ถวายพระพรพระเนมิราชโพธิสัตว์ว่า ธรรมทั้งสองคือทานและศีลนั้นเป็นมหาปุริสวิตก หมายถึงการตรึกการทำไว้ในใจของมหาบุรุษ เพราะฉะนั้น ขอพระเนมิราชอย่าได้ประมาทในธรรมทั้งสองนั้นแล้วเสด็จกลับไป เมื่อเสด็จกลับไปแล้วทรงเล่าคุณธรรมคุณสมบัติต่างๆของพระเจ้าเนมิราชให้ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ฟัง เทพชั้นดาวดึงส์ทูลเจ้าสักกะว่า พระเจ้าเนมิราชเป็นอาจารย์ของพวกเขา พวกเขาได้อาศัยคำสอนของพระโพธิสัตว์พระองค์นั้นแล้ว จึงได้ทิพยสมบัติเห็นปานนี้ พวกเขาอยากเห็นพระเจ้าเนมิราช ขอได้โปรดนำพระเจ้าเนมิราชมาสู่เทวโลกเถิด พระเจ้าเนมิราชเสด็จชมนรกและสวรรค์ ท้าวสักกะรับสั่งให้มาตลีเทพสารถีนำเวชยันตราชรถไปรับพระเจ้าเนมิราชณนครมิถิลามาสู่เทวโลก วันหนึ่งเป็นวันเพ็ญ วันนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงรับอุโบสถศีล ตกกลางคืนทรงเปิดสีหบัญชรหรือหน้าต่างทางทิศตะวันออก มีคณะอมาตย์แวดล้อมอยู่ เวชยันตราชรถปรากฏขึ้นพร้อมด้วยจันทรมณฑลหรือดวงจันทร์ ประชาชนทั้งหลายก็เห็นพูดกันว่าคืนนี้พระจันทร์ขึ้นสองดวง แต่เมื่อเวชยันตราชรถปรากฏณที่ใกล้ประชาชนจึงเห็นว่าเป็นรถไม่ใช่พระจันทร์ คิดกันว่า ทิพยญาณนี้เพื่อใครหนอ จะเพื่อคนอื่นไม่ได้นอกจากพระราชาของพวกเราเป็นแน่แท้ พวกเขาตื่นเต้นปีติโสมนัสอย่างยิ่ง เมื่อมาตลีเทพสารถีมาจอดรถที่สีหบัญชรของพระเจ้าเนมิราช แจ้งเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบแล้วเชิญเสด็จขึ้นเทพรถและทูลว่า เทพชั้นดาวดึงส์ประชุมกันอยู่ที่ธรรมสภาปรารถนาเห็นพระองค์ พระเจ้าเนมิราชตรัสกับประชาชนว่า จะเสด็จไปชมเทวโลกซึ่งไม่เคยเห็นและจะเสด็จไปไม่นานนัก ขอประชาชนอย่าได้ประมาทให้ขนขวายในบุญมีทานเป็นต้น เมื่อประทับรถแล้วมาตลีทูลถามว่าระหว่างทางมีทางแยกไปนรกทางหนึ่งไปสวรรค์ทางหนึ่ง จะให้นำเสด็จไปทางไหนก่อน มาตลีเทพสารถีทำหน้าที่เป็นทูตไปด้วย เป็นหน้าที่ของทูตที่จะถามความสมัครพระทัยของพระราชา พระเจ้าเนมิราชตรัสว่าจะไปดูนรกก่อน มาตลีจึงนำเสด็จไปชมนรก ถึงแม่น้ำเวตรณีมีน้ำเดือดพล่าน สัตว์นรกทนทุกข์ทรมานอยู่ในเวตรณีนาทีนั้น โปรดดูรายละเอียดในอรรถกถาเนมิราชชาดก ตรัสถามว่า สัตว์ทำกรรมเช่นใดไว้จึงมาเกิดในเวตรณีนรกนี้ มาตลีทูลว่า เพราะบาปที่ด่ากระทบเบียดเบียนผู้มีกำลังน้อยทั้งกำลังกายกำลังโภคะและกำลังอำนาจ ผู้มีกำลังกายมากมีกำลังโภคะและอำนาจมากถ้าใช้เบียดเบียนผู้อื่นระวังจะตกนรกขุมนี้ หลังจากนั้น มาตลีเทพสารถีก็นำไปชมนรกขุมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ประสงค์รายละเอียดโปรดดูในอรรถกถาเนมิราชชาดกนั้นเถิด มาตลีขับรถนำพระเจ้าเนมิราชไปยังเทวโลกซึ่งเต็มไปด้วยสรรพสมบัติและความสะดวกสบายนานาประการ ได้เห็นวิมานใดของใครก็ตรัสถามว่า ด้วยบุญอะไรเทพบุตรหรือเทพธิดานั้นๆจึงได้สมบัติเช่นนั้น ซึ่งส่วนมากจะเป็นอานิสงส์ของทานและศีล ผ่านสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชอันเป็นประตูสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีซุ้มประตูเรียกว่าจิตตกูฏ มีรูปท้าวสักกะประดิษฐานอยู่ด้วย เทวดาชั้นดาวดึงส์ทราบข่าวการเสด็จมาของพระเจ้าเนมิราช จึงชวนกันถือของหอมธูปเครื่องอบและดอกไม้ ไปคอยอยู่ที่ทางเสด็จผ่านตั้งแต่ซุ้มประตูจิตตกูฏ แล้วนำเสด็จสู่เทวสภาชื่อสุธรรมมา เสด็จลงจากรถเสด็จเข้าสู่เทวสภา ท้าวสักกะเชิญเสด็จให้ประทับนั่งณทิพยอาสน์และเชิญให้เสวยทิพยกามสุข แต่พระเจ้าเนมิราชทรงปฏิเสธตรัสว่า สิ่งใดที่ได้มาเพราะผู้อื่นให้ สิ่งนั้นเหมือนยวดยานหรือทรัพย์ที่ยืมมา หม่อมฉันไม่ปรารถนาสิ่งเช่นนั้น บุญที่หม่อมฉันทำเองย่อมเป็นทรัพย์ที่จะติดตามไป หม่อมฉันจะกลับไปทำบุญกุศลให้มากขึ้นในหมู่มนุษย์ ด้วยทานการประพฤติธรรมที่สุจริตด้วยความสำรวม และด้วยการฝึกอินทรีย์ซึ่งทำแล้วจะได้ความสุขและไม่เดือดร้อนในภายหลัง พระโพธิสัตว์ทรงแสดงธรรมอันไพเราะตลอดเวลา7 วัน หมายถึงนับวันในเมืองมนุษย์แก่ทวยเทพชั้นดาวดึงส์ ยังหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ให้ชื่นชมยินดี ทรงยกย่องและขอบพระทัยมาตลีเทพสารถี ที่ได้ช่วยพระองค์ได้เห็นนรกและเทพนคร พระโพธิสัตว์เสด็จกลับเมืองมนุษย์ด้วยเวชยันตราชรถพร้อมด้วยมาตลีเทพสารถี เสด็จลงสีหบัญชรที่เดิมตอนเสด็จไป มหาชนได้แวดล้อมทูลถามพระราชาว่าเทวโลกเป็นเช่นไรเช่นไร ทรงเล่าถึงทิพยสมบัติเป็นอันมากแล้วทรงให้กำลังใจแก่มหาชนว่า ขอให้ท่านทั้งหลายหมั่นบำเพ็ญคุณงามความดีมีทานเป็นต้น สิ้นชีพแล้วย่อมมีโอกาสได้ชื่นชมทิพยสมบัติเช่นเดียวกัน เวลาต่อมาเมื่อภูษามาลากราบทูลว่า มีพระเกศางอกบนพระเศียรแล้ว ทรงสลดพระทัยว่าทรงชราแล้ว พระราชทานสวยแก่ภูษามาลาเป็นของรางวัล ทรงมอบราชสมบัติแก่พระราชโอรสแล้วจึงเสด็จออกบรรพชา ผมงอกเกิดขึ้นบนศีรษะของพ่อแล้วมันนำความหนุ่มไปด้วย เทวทูตคือความชราปรากฏแล้วพ่อควรจะบวช เสด็จออกผนวดแล้วประทับณพระราชอุทยานอัมพวันหรือสวนมะม่วง พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านำเรื่องนี้มาแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสอริยสัจ ทรงประชุมชาดกว่า ท้าวสักกะคือพระอนุรุทธะ มาตลีเทพบุตรคือพระอานนท์ พระเจ้าเนมิราชคือพระองค์เอง คติสำคัญของเรื่องนี้ 1. เรื่องการบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างเสมอต้นเสมอปลายด้วยจิตใจที่มั่นคงดังเช่นพระเจ้าเนมิราช แม้จะได้รับเชิญให้ครองทิพยสมบัติในเทวโลกก็ไม่ทรงรับ เห็นว่าไม่ใช่สิ่งที่ทำเอง ทรงขอมาทำความดีในโลกมนุษย์จนสิ้นชีวิต ถ้าจะได้ทิพยสมบัติก็ให้ได้ด้วยบุญที่พระองค์ทรงทำเอง จึงได้รับยกย่องว่า มีพระทัยมั่นคงในความดีหรืออธิษฐานบารมี 2. ปัญหาระหว่างทานกับพรหมจรรย์ว่าอะไรมีอานิสงส์มากกว่านั้นได้รับการวินิจฉัยแล้วในชาดกนี้ มนุษย์ผู้มีศีลมีธรรมมีคุณงามความดี ย่อมเป็นที่รักและเป็นที่เคารพนับถือของทวยเทพ มนุษย์ส่วนมากหวังพึ่งเทพเจ้าอ้อนวอนบนบานเพื่อให้เทพเจ้าช่วยเหลือ แต่มนุษย์ที่มีศีลธรรมดีสั่งสอนมนุษย์ให้ทำความดีกลับมีสิทธิ์เป็นเทวดามากมายแม้พระอินทร์ก็ต้องเกรงใจ 4. เรื่องการไปเทวโลกด้วยกายมนุษย์อย่างพระเจ้าเนมิราชนี้ ไม่ค่อยมีปรากฏในคัมภีร์ต่างๆมีแต่พระมหาโมคคัลลานะไปบ่อย แต่ท่านจะไปด้วยกายเนื้อหรือกายทิพย์ก็ยังเป็นปัญหาอยู่